ปลายนู่นเลยเหรอครับ
ช่วงมรสุมของเดือนกันยายน ผมออกเดินทางในคืนที่ฝนตกหนัก เพื่อมุ่งหน้าไปยังสถานีขนส่งผู้โดยสารพิษณุโลก 2 จากคำชวนของเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมาหลายปี โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อไปยังอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ใช้เวลาเดินทาง 5 ชั่วโมง ผมมาถึงจุดนัดพบแรกในเวลาตี 2 ซึ่งเป็นเวลาที่ถึงเร็วกว่ากำหนด ผมได้เจอพี่จักรและพี่เหมียว เราจึงพูดคุยกันถึงเรื่องที่ต่างคนต่างได้พบเจอมาในช่วงเวลาที่ไม่ได้เจอกัน ระหว่างที่รอต่อรถไปยังอุทยาน
อารมณ์นี้เราจะไม่เอาเราจะเอาข้างบน
ไม่น่าพักเลย
ฝากแบกก่อน
รถพิทัศน์พาพวกเราเดินทางไปต่อยังจุดหมายต่อไปที่ห่างจากสถานีขนส่งถึง 180 กิโลเมตร ทำให้พวกเราบางคนอิดโรยจากการเดินทาง พิทัศน์จึงพาพวกเราแวะตลาดเพื่อกักตุนเสบียงก่อนขับไปส่งยังอุทยาน เมื่อมาถึงยังอุทยาน พวกเราต้องทำการจัดกระเป๋าใหม่เพื่อลดน้ำหนักที่จะต้องแบกขึ้นเอง ก่อนจะไปติดต่อลูกหาบให้ช่วยนำสัมภาระขึ้นไปยังยอดภูสอยดาว
เราต้องไปลงทะเบียนลูกหาบอีก
ใช่ค่ะไปลงทะเบียนตรงนี้เพื่อรับเบอร์แล้วก็มาติดต่อลูกหาบตรงนี้
เบอร์
หลังจากจัดการเรื่องสัมภาระเราเดินทางต่อไปยังจุดเริ่มต้นเดินเท้าด้านล่างของอุทยานที่ห่างกันประมาณ 500 เมตร เสียงน้ำตกดังมาให้ได้ยินแต่ไกล เป็นสัญญาณบอกว่ามาถึงยังจุดสตาร์ท ที่ทุกคนก็คงจะอดไม่ได้รวมถึงตัวผม กับการหยุดชื่นชมความสวยงามของน้ำตกภูสอยดาว เป็นการสร้างกำลังใจก่อนที่จะเริ่มเดินเท้าในระยะทางเกือบ 7 กิโลเมตร เพื่อไปพิชิตยังลานสน ผมเดินแบบไม่รีบร้อนชื่นชมกับธรรมชาติรอบตัวบนเส้นทางเดินป่า ที่สมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้แปลกตาทั้งเล็กและใหญ่สลับกันไป
เราต้องเดินให้ถึงก่อนค่ำ ตอนนี้ประมาณ9 โมงแล้วครับ ยังไม่ถึงไหนเลย ทางลงตรงนี้ชันนิดนึงนะครับ ไม่ชันนิดนึงอ่ะ ชันมาก ระวังลื่นนะครับ พื้นเปียก เริ่มเจอความเละแล้วครับ โอ้โห ทั้งชันทั้งลื่นเลยครับ พื้นเปียก มันเป็นดินเหลวเนาะตรงเนี้ย เริ่มลึกเข้ามาเรื่อยๆ แสงจากอาทิตย์ก็ไม่ก็ส่องถึงแล้วนะตอนนี้ จะเริ่มมีเสียงแรง เส้นทางแบบนี้มาคนเดียวก็ มีวังเวงอยู่เหมือนกันนะ อ้าว ข้างหน้าจะเป็นจุดพักจุดที่1แล้วครับ
เส้นทางเริ่มมีความซับซ้อนและแตกต่างกันทั้งต้นไม้ หิน ดินและน้ำ ที่ดูเหมือนเปลี่ยนแปลงไปตลอดในทุกก้าวที่เดิน จนผมนึกสงสัยถึงเป้าหมายของคนอื่นที่เดินทางมาที่นี่ พี่เหมียวเลยเล่าถึงเป้าหมายของตัวเองให้ฟัง
มันมีที่นี่ที่เดียวเหรอครับพี่เหมียว
คือแหล่งกำเนิดที่เยอะที่สุดก็คือที่นี่ภูสอยดาว สมัยก่อนนู่นนะมีแต่ที่นี่ที่เขาไปปลูกที่เช่นปราจีนเนี่ยได้พันธุ์อะไรไปจากที่นี่แหละ ก็เลยไป เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ปลูกเพิ่มเติมอะไรประมาณอย่างนี้ พี่อยากมาที่นี่นานแล้วเพราะว่า จุดประสงค์คือช่วงดอกหงอนนาคและทำไมถึงมาช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้มีดอกหงอนนาคไงเฉพาะแค่เดือนนี้พ้นเดือนนี้ไปก็ไม่มีแล้วกรกฎาสิงหากันยา
ในวันที่สภาพอากาศเป็นใจและมีบางช่วงที่ฝนโปรยลงมาเล็กน้อย ทำให้พวกเราเดินอย่างช้าๆไม่รีบร้อน ใช้เวลากับสิ่งรอบตัวให้มากที่สุด
ฝนตกแล้วครับ
ยิ้มแย้มและพูดทักทายผู้คนที่เดินสวนระหว่างทางไปตลอด
ถึงแล้วเหรอครับ
จนเวลาใกล้เที่ยงและรู้สึกว่าพลังงานของร่างกายเริ่มหมด เราจึงหยุดพักกินข้าวที่เนินส่งญาติ เนินแรกที่เรามาถึง ด้วยข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ห้อยติดกระเป๋ามาตลอดทาง
เป็นไงบ้างครับ
ข้างบนสวยค่ะ แต่สู้ๆนะคะ ข้างบนมันจะลื่นหน่อยค่ะ
อ้าว
มีมือถือตัวเองถ่ายด้วย
รีบนี่
หลังจากท้องอิ่มเราก็พร้อมเดินต่อไปยังเนินต่อไป บนเส้นทางที่มีความชันและแคบมากขึ้น
เนี่ยของจริงละ
โดยที่ในระหว่างทางก็จะมีป้ายบอกระยะห่างของสถานที่ให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ดูเหมือนว่าเนินปราบเซียนจะมีความหมายตรงตัว พอดูจากที่เห็นนักเดินทางหลายๆคน มักจะมานั่งพักที่นี่ คงเพราะเริ่มหมดแรงจากการเดินในทางชันที่ต้องใช้กำลังแขนและขามาไกลจากเนินสงญาติ
มีแต่หอบ
นิดเดียวพี่แต่ชันมาก
อ๋อนิดเดียวไม่ใช่
ชันแบบเกือบ90องศาเลยตอนนี้
นิดเดียวนี่คือ9 โล2 โล
โล
โลกว่า
โลนิด
โลกว่า
คำบอกเล่าของนักเดินทางคนหนึ่งที่เคยมาเป็นครั้งที่สอง ถึงความโหดของเส้นทางข้างหน้า ทำให้อารมณ์ตื่นเต้นของผมเริ่มมีความเหนื่อยล้าเข้ามาแทนที่ แต่ด้วยการคิดว่าตัวเองยังมีแรงเหลือพอที่จะเดินไปต่อได้ ผมจึงรีบเดินเพื่อให้ถึงจุดพักข้างหน้าให้เร็วที่สุด การเดินแบบเร่งฝีเท้ามากขึ้นทำให้ผมทิ้งช่วงห่างกับเพื่อนและต้องหยุดรอที่จุดพัก ทั้งที่จริงแล้วเป็นคำสั่งของร่างกายที่บังคับให้ต้องหยุด เพราะอาการอ่อนล้าจากน้ำหนักของที่แบกอยู่บนหลังมากกว่า
อีกไกลไหมครับข้างหน้า
ใกล้มากเลย
ไกลมากเลย
ใกล้มาก
<laughs> ไกลมากเลย
แต่ว่าทางมันโหดกว่าข้างล่างแบบเยอะ
ชันเลยครับมันลื่นมากไหมครับ
มันมีลื่นอยู่ที่ เนินมรณะครับ
อ๋อ
จากคำตอบของทุกคนที่บอกถึงระดับความยากที่มากขึ้นตามระยะทาง ทำให้การชอบถามข้อมูลจากคนอื่นไปเรื่อยจะยิ่งเป็นการเพิ่มแรงกดดันให้ตัวเองมากขึ้น เพราะการเดินไม่เป็นจังหวะของตัวเองเลยทำให้เดินหลงกับเพื่อนอยู่บ่อยครั้ง ในบางครั้งก็ต้องเดินเพียงลำพังอยู่กลางป่า ที่มีเพียงเสียงหายใจหอบของตัวเองที่ดังกว่าเสียงทุกอย่างเป็นเพื่อน
ลานสนอยู่นู่นจริงเหรอพี่
เมื่อมาถึงยังเนินป่ากอ ตอนนี้ความเหนื่อยล้าเริ่มครอบงำความคิด จนผมตั้งคำถามระหว่างทางตลอดว่า ตัวเลขที่เขียนไว้เป็นเลขบอกระยะทางจริงๆ หรือเป็นเพียงตัวเลขที่มีไว้เพื่อให้กำลังใจนักเดินทางเพียงเท่านั้น
ทำไม500 เมตรทำไมมันไกลจังวะ
เนาะ โดนหลอกแล้วมั้ง
ใช้เวลาพักไม่นานผมจึงรีบเดินไปต่อยังเนินเสือโคร่ง ซึ่งมีเส้นทางยาวที่เป็นลักษณะเนินสูงต่ำสลับกันอยู่ตลอด ด้วยนิสัยที่เป็นคนชอบคุยกับคนไปทั่ว ทำให้ผมยังไม่หยุดถามคนที่เจอระหว่างทางไปเรื่อย
แต่เขาก็ว่ามันติดกันไหม
ภูมิแพ้ใช่ไหมฮะเป็นกรรมพันธุ์พี่ถ้าติดต่อไม่ติดต่อนะแต่ว่าถ้าเป็นกรรมพันธุ์น่ะสายเลือดอ่ะเป็น
นี่ลูกชายผมก็เป็น10 ปีพ่อหายใจไม่ออก
นอนหมอนต่ำไม่ได้นะคนเป็นโรคแบบนี้แบบมันเหมือนจะแบบอุดจมูกหายใจไม่ออก
ครับ
ผมต้องขึ้นไปสูงถึงตรงนู้นไหม
สูงขึ้นกูไปอีก
ฮะปลายนู่นเลยเหรอครับ
เราเห็นพุ่มไม้ต้นไม้ ยังนะครับขึ้นไปอีกไกล
พุ่มไม้นี่ไม่ใช่
ครับ
ขึ้นไปอีกเหรอครับ
ขึ้นไปอีก
โอ้โห
ผมนั่งคุยเพลินกับพี่ลูกหาบอยู่พักใหญ่
ตอนนี้น่า
ถึงเรื่องอาการของโรคภูมิแพ้ที่เราทั้งคู่ต่างก็เป็นเหมือนกัน จนเวลาล่วงเลยไปเกือบชั่วโมง
ตอนนี้บ่าย 3พอดีพี่ ไปแล้วพี่เดี๋ยวจะได้มีที่กางเต็นท์ <laughs> ขอบคุณครับ โอ้โหแบบ หมอกนี่แบบ
ในระหว่างทางลมได้พัดพาหมอกหนาเข้ามาใกล้ตัวผมจนแทบจะสัมผัสได้ด้วยมือเปล่า
โอ้ย
ทำให้ผมหลงลืมความเหนื่อยล้าไปชั่วขณะ เพราะมัวแต่ตื่นเต้นกับการได้เจอหมอก
เนินมรณะเนินสุดท้ายก่อนถึงลานสน
เนินวัดใจสุดท้ายกับเส้นทางเดินเท้าที่โหดกว่าทุกเนินที่ผ่านมา ทั้งความลื่น ความชัน ความสูง ทำให้ความตื่นเต้นของผมกลับมาอีกครั้ง
เนินที่โหดที่สุด ยังไม่ถึงจุดชัน อันนี้ก็จะลื่นๆหน่อย เพราะว่าแถวเนี้ยหมอกมันจะลงตลอดนะพี่เนาะมันก็เลยทำให้ ทางมันลื่น ถ้าฝนตกมานี่ยิ่งโหดอ่ะ โอ้โห เอาแล้ว ของจริงครับ อย่าหยุดเดิน โอ้ย
เส้นทางที่ต้องใช้กำลังแขนและขาอย่างหนัก ทำให้ผมมีอาการหน้ามืดและเหนื่อยหอบอยู่บ่อยครั้ง
กิโลหนึ่งแมวนี่มัน ไกลจริงๆเนาะ โอ้ แคบกว่าเดิมอีก โอ้ยขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้
ระดับความชัน ลื่น สูง เพิ่มขึ้นตามระยะทาง สลับกับความร้อนจากแดดที่ยิ่งสูงยิ่งเข้าใกล้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทำให้ความรู้สึกของผมในตอนนี้อยากทิ้งสัมภาระทุกอย่างแล้วเดินตัวเปล่า หมอกพัดมาให้สดชื่นอีกครั้งหลังผ่านจุดที่ยากลำบากมาได้ เหมือนเป็นรางวัลปลอบใจให้คนที่มาถึงยังจุดนี้ได้ เพราะความง่ายและธรรมดานั้นไม่เคยเกิดขึ้นกับผู้ที่ไขว่คว้าและพยายามอย่างแน่นอน ในขณะที่ร่างกายของผมแทบจะเสียการทรงตัวจากการเดินทางระยะไกลที่ผ่านมาทั้งหมด จนมาถึงต้นสนคู่ที่เมื่อเห็นต้นสนนี้ก็รู้ได้เลยว่า ลานสนคงอยู่อีกไม่ไกลแน่นอน จนในที่สุดผมก็มาถึงยังลานสนภูสอยดาวจนสำเร็จ จากการเดินเท้ากว่า 8 ชั่วโมงกับพลังงานของร่างกายที่เหลือขีดต่ำสุด โดยมีเพียงข้าวเหนียวหมูปิ้งเมื่อตอนกลางวันที่เหลือไว้เพื่อเป็นเสบียงเล็กน้อย แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ผมมีแรงเดินต่อไปยังจุดกางเต็นท์เพื่อเตรียมที่นอนสำหรับคืนนี้ ผมวุ่นวายจัดการกับที่พักชั่วคราวของตัวเองจนค่ำ
โอ้ย
เพราะมัวเสียเวลาอยู่กับการหาของที่อยู่ในเป้ทีละอย่าง อาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยล้าแบบสุดขีดจนทำให้หลงลืมอะไรหลายๆอย่างไปชั่วขณะ
ไปกดน้ำครับตู้กดน้ำก็จะอยู่ตรงที่เขามารับของลูกหาบอะ ลูกหาบมาส่งตรงนี้ เนี่ย นี่ครับ20 บาทต่อ1 ลิตรหยอดลงไปครับ5 บาทแล้วก็ กด นี่น้ำก็จะไหลลงมากดปุ่มสีขาวนะไม่ใช่กดปุ่มสีเขียวนะ อันนี้เป็นสถานะบอกเฉยๆว่าเครื่องพร้อมทำงาน หมดแล้วครับ5 บาทได้แค่นี้แหละ เราก็ต้องใส่5 บาท เหรียญ5หรือเหรียญ10กด ได้น้ำเรียบร้อย ไปกลับเต็นท์ ถึงเต็นท์แล้วครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำนะครับน้ำต้องเอาถังไปด้วยนะถังที่เราเช่ามาก็เดี๋ยวเขาให้ไปลองน้ำตรงแทงน้ำนะครับแล้วก็เอาไปอาบในห้องน้ำนะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีกรอบหนึ่งมืดมากเลยข้างนอกอะแต่อากาศเย็นๆครับกำลังสบายแต่ไม่แน่ใจว่า ดึกกว่านี้ น่าจะหนาวแหละผมว่า รีบไปอาบก่อนดีกว่า น้ำน่าจะเย็นมากนะ <laughs> มันมืดมากมองไม่เห็นอะไรเลย ที่นี่ก็ดิบๆเลยอะ
ถืออะไรไม่รู้มือสองมือในที่
<laughs> เฮ้ย ต้องกดน้ำจากถังเองนะ เฮ้ย <laughs> จมไปแล้ว
ป้าเหรอ
นิสัยไม่ระวังที่แก้ไม่หายของผมก็ทำให้ของที่หอบมาหล่นลงน้ำเละเทะไปหมด
ไม่รู้ว่าไม่พอเขาค่อยออกมาตักใหม่
เออ อ้าว ได้น้ำเสร็จแล้วก็ ยกถังน้ำเข้าไปในห้องน้ำครับ
กับบรรยากาศรอบตัวในเวลานี้ก็ชวนทำให้จินตนาการไปต่างๆนานา ดูท่าแล้วการอาบน้ำในวันนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่ รุ่งเช้าวันใหม่ เสียงเม็ดฝนที่กระทบกับเต็นท์ปลุกผมให้ตื่นด้วยอาการอ่อนเพลียจากการเดินทางเมื่อวาน บวกกับอาการนอนไม่ค่อยหลับเพราะแปลกที่ สิ่งเดียวที่จะทำให้ผมสดชื่นได้ในเช้านี้ก็คงมีแค่กาแฟดำร้อนๆที่กินเป็นประจำ
กาแฟวะพี่
พี่ปูน เต็นท์ข้างๆที่อยู่มาก่อนแล้วหนึ่งคืน เดินเข้ามาทักทาย เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องความชอบในการเดินทางรูปแบบต่างๆ ที่บางอย่างเราก็มีอะไรที่ชอบเหมือนๆกัน บนภูสอยดาวไม่มีร้านค้า เรื่องอาหารที่ต้องเตรียมมาจึงเป็นสิ่งสำคัญ เสบียงที่ผมเตรียมมามีเพียงข้าวสารกับอาหารถุงพร้อมทาน เป็นเมนูที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับคนแบบผม ที่มักจะใช้เวลาอินกับสิ่งต่างๆรอบข้างมากกว่า จนบางครั้งก็ลืมให้ความสำคัญกับสิ่งที่จำเป็นเช่นอาหาร ที่จะต้องเตรียมความพร้อมให้ท้องอิ่มก่อนออกเดินทางสำรวจลานสน การแวะถามเส้นทางเดินเที่ยวทำให้ผมต้องหยุดนั่งคุยกับพี่เจ้าหน้าที่อุทยานคนหนึ่ง ที่มีบุคลิกชัดเจน เสียงดังแต่ดูจริงใจ จนผมจำได้แต่เรื่องสนุกกับความอารมณ์ดีของพี่แก จนเกือบลืมเรื่องเส้นทางไปเลย
โอ้ กำลังขึ้นมาถึงหรือเนี่ย สอนว่าผมจะใช้แบบนี้แต่ผมปลื้มใจนะไอ้สอนที่ผมพูดจากดาวเนี่ยผมพูดแบบพูดเลยนะ
ฮะ ครับ
อู้กำลังขึ้นมาถึงหรือเนี่ยการพูดเสียงดังมีความปลื้มใจให้นักท่องเที่ยวนะ
ครับ
มีพูดเสียงดังๆปลื้มใจ
จริงใจอ่ะ ใช่ครับ
คิดไปแบบนี้ใจผมนะ
ครับ
บางครั้งก็ถ้าเราพูดดังก็หาว่าเราพูดไม่ดีก็มี
ก็แล้วแต่
อย่างผมพูดอยู่ดังๆมาเมื่อสักครู่เนี่ย
<laughs>
แต่ความจริงๆแล้วมัน
เอา เอา
ไม่ใจร้ายแบบนั้นหรอก
เอาเลย
ครับ
ไอ้น้ำตกน้ำตกดินน้ำเลยบ่
น้ำตกดินน้ำได้เล่นน้ำได้แต่มันไม่ใช่เล่นมันจะลื่นนะน้ำตกหาดิบ
ครับ
ก็ประมาณ100 กว่าเมตร200 เมตร
ครับแต่การลงก็จะชันหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับครับครับก็มันมีเชือกอยู่นะ มันมีเชือกในราวดึงลงไปอยู่
ครับ ไม้เท้าไม่ต้องใช้ใช่ไหมพี่
ไม่ต้องใช้หรอก
เดินลง
ไม่ต้องใช้
น่าต้องใช้เอาฝนไม่ตก
มันมีราวมันมีราวอยู่
ครับ
มันมีราวเป็นกระเตาะกระเตาะลงไปเรื่อยๆมันจะมี5-6 ชั้น
ครับ
แต่ว่าที่มันลงได้อะได้ไป5 ชั้น แต่ชั้นที่6ที่7อะมันไม่มัน
อ่า ครับ
ผมไปสำรวจมาดูแล้วมันลงยากหน่อยมันจะลงล่างสุดนั่นแหละ
อืม มันเริ่มจากข้างบนลงไปข้างล่าง
ใช่
วันนี้มันไม่มาวันนี้มันฟ้า
มันเริ่มจากข้างบนลงไป
อากาศมันปลอดโปร่งหน่อย
แต่ว่ามันลงได้ใช่ไหมพี่แต่ว่ามัน
ตอนเช้ามันจะมี
ลงได้ลงได้ลงได้มันจะมีเชือกแล้วเป็นราวแบบนี้เห็นไหม
ลงยาก ครับ
ถ้า
ครับ
เนี่ยเขาจะมัดไว้เอาตะปูตอกไว้
เกิดว่ามันจะมีขึ้นมาก็มีปัจจุบันมันควันขึ้นนะ
นี่ฮะ
เอาแน่นอนก็ไม่ได้
ตอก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 ไป แล้วก็จับเชือกไปเรื่อย
วันนึงมี 3 ฤดูไม่ได้ละ
เดี๋ยวต้องไปลองดูว่าจะลงให้ถึงอันไหน
ๆลองดูลองดูลองไปดู
<laughs> ขอบคุณมากนะพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ด้วยนิสัยที่มักจะเบื่อหน่ายกับการอยู่กับที่นานๆไม่ได้ของตัวเอง ผมใช้เวลาเกือบทั้งวันเพื่อเดินสำรวจและซึมซับกับบรรยากาศ ที่ไม่ได้มีให้เห็นในสังคมเมืองที่ผมอยู่เป็นหลัก มันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ผมจะมีความอยากรู้อยากเห็นและตื่นเต้นในทุกๆครั้งที่ได้เจอสิ่งแปลกใหม่
ตรงน้ำตกชั้นที่เราลงมานะครับต้องระวังนิดนึงนะมีป้ายเตือนว่า พื้นมัน ลื่นมาก
อุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยที่ผมไม่ทันได้ตั้งตัวจากความประมาทของตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ทำให้ผมนึกถึงคำเตือนของพี่เจ้าหน้าที่และป้ายเตือนระหว่างทางขึ้นมาทันที
เอ้ยได้แผลเลย เนี่ยครับโอ้เดินไม่ระวังเลยได้แผลถลอกที่แขนมา ลงมาระวังกันด้วยนะ
รอยแผลถลอกเล็กน้อยที่ข้อศอกซ้าย คงจะกลายเป็นสัญลักษณ์คอยย้ำเตือนตัวผมไปอีกนาน ว่าควรระวังตัวให้มากขึ้น เพราะอุบัติเหตุอาจจะต้องแลกด้วยการสูญเสียอะไรไปมากกว่าที่เราจะคาดถึงก็ได้
ไปต่อครับ
น้ำตกสายทิพย์ยังมีเส้นทางให้สำรวจอีกหลายชั้น แต่น่าเสียดายที่ผมคงสามารถลงมาถึงได้แค่ชั้นที่ 5 เพราะคงจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ หากผมจะเดินลึกลงไปยังชั้นที่เหลือในป่าทึบ ในเวลาพลบค่ำที่แสงสว่างเริ่มจะหมด กับสภาพเปียกโชกไปทั้งตัวของผม การเดินกลับไปยังจุดพักคงจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในเวลานี้
เป็นไงน้ำตก
โอ้นี่พี่ได้แผลเลย
แน่ผมบอกแล้วว่าให้ระวังลื่นอ่ะ มีแอลกอฮอล์ให้ล้างนะ เอาไหม
ได้ครับขอบคุณครับ
ยาแก้ปวดก็มีนะเอาไหมครับ
โอ้ไม่เป็นไรพี่นิดเดียว
ช่วงนั้นก็ฝนตกน้ำก็มาเยอะไงต้องประคองจับแขน แต่ละคนแต่ละคน
พี่เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลอาการบาดเจ็บที่เกิดจากความไม่ระวังของผมเป็นอย่างดี
อย่างนั้นเนี่ย
จนผมรู้สึกว่าสิ่งที่มอบให้เป็นความจริงใจที่พร้อมช่วยเหลือของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มากกว่าจะเป็นหน้าที่ที่ต้องทำซะอีก
ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับ
พี่เอและพี่เล็กเต็นท์ข้างๆชวนผมและเพื่อนๆมาร่วมทานข้าวมื้อเย็นด้วยกัน
วันนี้อาศัยข้าวบ้านข้างๆกินนะวันนี้
ตอบแทนบุญคุณไม่งั้นคือกางเต็นท์ไม่สำเร็จ ซื้อมาแบบไม่เคยได้กาง
ผมคงไม่อาจจะปฏิเสธน้ำใจจากพี่ๆทั้งสองได้ แม้ว่าเราจะเพิ่งรู้จักกันเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้า แต่ทำให้ผมรู้สึกถึงความงดงามของมิตรภาพจากคนแปลกหน้าได้อย่างชัดเจน โดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆ
เดี๋ยวผมมีโปรแกรมจะไปภูกระดึง น่าจะพฤศจิกาครับ
จะไปใบเมเปิลแดงอะค่ะ
จะไปเพราะ ผมไปมาแล้ว
บอกว่ามันชันสวยด้วย
ดอยทุเลมันอยู่ที่ไหนครับ
จังหวัดตาก
พี่ลง trail อย่างเดียวครับ ไม่ได้ลงมาราธอนไม่ได้ลง half ให้ลงมินิ
เน้น trail อย่างเดียว
เน้น trail อย่างเดียว
คือวิ่งพวกมาราธอนถนนแบบมันไม่สนุกแล้วอะ
มันเกิน limit เราแล้วใช่ไหมพี่
คอนกรีตเบื่อแล้วใช่ไหมครับ
มาราธอนมันธรรมดาไปแล้ว
คือแบบไปเรื่อยๆอ่ะยังไงก็จบ มันไม่มีอะไรตื่นเต้นไม่มีอะไรเร้าใจ
พวกเราทุกคนต่างก็แชร์เรื่องราวการเดินทางของชีวิตในรูปแบบของตัวเองให้กันฟัง เป็นช่วงเวลาของความสุขท่ามกลางรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในค่ำคืนนี้
มันยังเหลือ
เออมึงก็ใจร้ายเกิน
มีอันนี้แผนก
เออเพิ่มแสง
setting
จะได้มีแสง
การเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเหมือนน้ำก้นแก้วทำให้ผมได้เรียนรู้ความหมายของคำว่าการเติบโตที่หมายถึงการที่เรารู้จักเปิดรับความคิด มุมมอง ทัศนคติ และความเป็นตัวตนของคนอื่น รู้จักเคารพ เรียนรู้ แลกเปลี่ยน ยอมรับและปรับตัว เพื่อนำมาพัฒนาตัวเอง และยังพิสูจน์ให้ผมเชื่อในวันนี้กับคำนิยามที่คอยบอกตัวเองมาตลอด ว่าการเดินทางสำหรับผม อาจไม่ได้หมายถึงการท่องเที่ยว แต่หมายถึงการใช้ชีวิตเพื่อค้นหาแรงบันดาลใจจากโลกกว้าง จนในวันหนึ่งหากเราได้พบเจอ เราจะเก็บเกี่ยวและจดจำเรื่องราวระหว่างทาง ได้มากกว่าชื่อของจุดหมายปลายทาง